สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง New Chelenel นะ วันนี้จะมาเล่นเกมทายชื่อเพลง สองพันสิบเจ็ด กันนะคะ หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบ กันนะคะ เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ เพลงแรกนะคะคือขออ่านเป็นท่อนนะคะ ไม่อ่านเป็นเนื้อเพลงนะคะ เกิดเป็นคนอีสาน เลือดก็คนอีสาน มีบุญงานก็ต้องมีหมอลำ มีลาบก้อย มีจุซอยจำ ยัง ยังจดยังจำวิถีบ้านเฮา โอ้ละหนอค่ะ รู้เปล่าไม่รู้นะ โอ้ละหนอ โอ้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 ยไม่ได้ ได้แล้วนะคะ ไปถัดไปกันเลยค่ะ ปั่นใจกลางเมืองแน่นอน เพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่ค่อยมันถ้าแบบ คือมันไม่สนุกอ่ะ มันแค่ตอบคำถาม แต่ว่า เราว่ามันช่วยเราได้นะ เกี่ยวกับพวกความรู้เนาะ เพลงอะไรพอๆจ๊ะ เพลงนี้เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว มีการร้องนิดหน่อยนะคะ โอ้ยมือปืนค่ะ ง่ายมากคำเพลงนี้ เป็นเพลงของกำลังฮิตนะคะ เป็นของที่แจกจูเรียนนะคะ เพลงนี้ก็ผู้สาวขาเลาะค่ะ ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างนะคะ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้นะ คอมเมนต์ใต้คลิปแฮชแท็ก เคยเล่นค่ะ โอเค เรามาฟังเพลงนี้กันดีกว่า เพราะเราอยากฟังนะคะ อืม อืม เน็ตกากหน่อยนะคะ อืม ขอไม่ทำจอเต็มนะคะ อือหือ มาแล้ว ถ้าไม่มีเสียงหรือว่าสะดุดอะไรนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังอัดคลิปอยู่นะคะ อยู่ที่ทำงานนะคะตอนนี้
กลับก็กลับไง
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ
เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังลืมหมู่
การบอกกันงานไม่เคยมี
ก็
ปกติก็ได้ก็ยอมแต่บอก วันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานนั้นไปบุญใด พอค่ะ แล้วเรามีข่าวจะมาแจ้งเตือนนะคะคือแบบว่าใครนะคะที่อยากให้เราตอบคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะจะทำคลิปตอบคำถามนะคะขอให้ตอบแต่ คลิปที่ดีๆนะคะ โอเค เราขอคิดเมื่อกี้เราคิดมาเราคิดเร็วมากแล้วคือมันแบบว่าเราไม่อยากไม่ต้องทำถ้าใครอยากถามก็ถามนะแต่ว่าใครไม่เราไม่ทำคลิปถาม คิว แอนด์ เอ นะเพราะว่ากลัวแบบว่าเดี๋ยวคนพูดคำหยาบมาในอย่างเงี้ยเราไม่ชอบนะคะ มันจะถามแบบอืมเราไม่ชอบ มาดูที่เพลงกันเลยนะคะ อืม ให้ทุกคนอ่านค่ะ ฉันเพิ่งเข้าใจพลังแห่งความรักก็วันนี้เพลงนี้นะคะคือ เพลงอะไรรู้ไหม ก็คือ เพลง ฉันก็คงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี้ต้องลาไปก่อนนะคะกับการเล่นนะคะ เพราะว่ารีบรีบด่วนค่ะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเราจะมาทำคลิปอะไรอีกอย่าลืมกดติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ